Pen friend.
ไหนผีเสื้อเต้นยังไงนะ อ๋อผีเสื้อตัวใหญ่ผีเต้นเหมือนผีเสื้อ
ตัวอะไร
ผีเสื้อตัวใหญ่เต้นเหมือนผีเสื้อเร็วๆเข้าเดี๋ยวจบแล้วเดี๋ยวไม่ได้เต้นนะ อ่ะเรานี่อะไรฮาวนะ How many fans พี่สู้ตายดิ
ไม่ช่วยเขาต้นไม้เลย
ไหน
ไม่ช่วยเขาต้นไม้เลย
ผีเสื้อบนต้นไม้เลยเหรอลูก
ช่วยคนต้นไม้เลย
อันนี้ตัวอะไรพี่ตัวอะไรเนี่ยเจอะไรนะ
ต้นตัวตลก
เจโจ๊กเกอร์ตัวตลก very good
ต้นตัวตลก
แล้วผีเสื้อลูกผีเสื้ออะไร B อะไรนะ
ไปผีเสื้อ
ผีเสื้ออะไรนะ but เลยนะ
ไป
butterfly ผีเสื้อเก่ง
เชื่อ
ไม่มีใคร
มาก
ไปผีเชื่อ
ส่งมา
โอเค
ไปผีเชื่อ
ไลน์ไม่มีใครส่งมามีแต่การบินไทยส่ง
เขาว่าไปผี เชื่อ ไปผีเชื่อผี
อย่าปิด
อย่ากด
เดี๋ยวเหอะนะเดี๋ยวอย่างนี้ต้องโดน
อย่าเดี๋ยวหล่นลุกขึ้นไป